ตั้งไว้ น่าทันมันวะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับยายอ้วนพาเพลินพี่น้อง วันนี้มากินข้าวกับแกงเห็ด แกงเห็ดเผิ่งขมพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ มากินนำกันจ้า สดฮ้อนๆ พี่น้อง แซ่บหลาย แต่ว่าข้าวบ่ฮ้อนเนาะ บ่ขม บ่มีพริก บ่มีแจ่วพี่น้อง วันนี้กินผู้เดียว สาวแหล่เพิ่นบ่ว่าง ยายอ้วนก็เลยจัดการคนเดียวเลย วันนี้แซ่บๆ พี่น้อง มีลูกโดดอยู่หน่วยหนึ่งนะ ส่วนลูกโดดจักหน่วยกันพี่น้อง วันนี้บ่ได้กินส้มตำ กินแกงเห็ดแทน ดอกพอดีคำพี่น้อง กินอยู่สวนหลังบ้าน บรรยากาศดีดี อย่างอร่อยเลยทุกคน ใส่ลูกโดดพี่น้อง เห็ดขมแต่ไม่ขม ผักนางตู โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง <coughs> บ่แม่นว่าไปเก็บเอาเด้ ได้มาจากตลาดคือกันเด้ ได้มาจากตลาดพี่น้อง แต่ก็สิหลายก็สิกินบ่หมดดอก ต้องเป็นหวัด กินผู้เดียว กินแค่อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็บ่อิ่ม บ่หมดดอก <coughs> หลาย ตอนตักมาก็ย้านแต่บ่อิ่มคือว่าน่ะเนาะ บัดเอามาแล้วอะ กินบ่หมด กินบ่หมดก็ไว้กินคาบลุนพี่น้อง <laughs> กินหมดพี่น้อง แกงเห็ดแซ่บอยู่แต่ว่า ยายอ้วนกินกับข้าวเหนียว แซ่บแซ่บ แต่ก็กินบ่หมดดอก กินข้าวบ่ทันได้แซ่บปานใด เพิ่งเงิน จากช่วงจากเป็นหวัดเนาะ ช่วงจากเป็นหวัด แต่ไคแน่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังแรงใจให้กับยายอ้วนแหน่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ก็มากินแกงเห็ดขมแซ่บๆ พี่น้อง แต่ว่ากินหลายแล้ว กินผู้เดียวเนาะ เลยบ่แซ่บปานใด อีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งจะส่วงจากเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจให้กับยายอ้วนแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณมากมายนะคะ ที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ